And the pilot safely away from the aircraft. What's more intriguing, however, is that the ejection force is modulated by an ingenious system that adjusts based on the pilot's size and weight. This ensures optimal force for each ejection, reducing the risk.
เก้าอี้ดีดตัวเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญของเครื่องบินขับไล่หรือเครื่องบินรบในสมัยนี้ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีไปจนถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด ใน ฟากตะวันตกของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ประเภทนี้มีผู้ให้บริการอยู่ 2 บริษัทนะครับ คือบริษัทแรกคือมาร์ตินเบเกอร์และอีกบริษัทหนึ่งก็คือ คอลลินส์ แอโรสเปซ มาร์ตินเบเกอร์เนี่ยคือบริษัทที่เกิดขึ้นจากความคิดของคนสองคนคือดร.เจมส์มาร์ตินซึ่งเป็นวิศวกรอากาศยานกับอีกคนหนึ่งคือร้อยเอก วาเลนไทน์เบเกอร์ ทั้งมาร์ตินและเบเกอร์เนี่ยได้ตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะสร้าง เก้าอี้ดีดตัวด้วยการที่ว่าเขาเล็งเห็นว่าอากาศยานในอนาคตเนี่ยจะต้อง เดินทางด้วยความเร็วมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าเขาได้ตระหนักแล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยเครื่องยนต์เจ็ตต้องมาแน่เพียงแต่ว่าในช่วงนั้นนะมันอยู่ในช่วงของการพัฒนาแต่ว่าเมื่อใดที่เจ็ตเนี่ยสามารถจะเป็น เครื่องยนต์ขับเคลื่อนเครื่องบินได้ความเร็วของมันจะต้องเร็วกว่าเครื่องใบพัดอย่างมากเลยและอันนี้ก็ต้องมี อุปกรณ์หนึ่งที่จะช่วยชีวิตนักบินได้เพราะว่าเมื่อใดที่ ความเร็วมันมากกว่า700กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนักบินจะไม่สามารถเปิดฝาแล้วก็กระโดด ออกมาได้เหมือนกับในยุคสงครามโลกครั้งที่1และ2นะครับ อุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยคือเก้าอี้ดีดตัวเนี่ย ในขณะนั้นน่ะ ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นแค่แนวความคิดอยู่เพราะว่า ความเร็วของเครื่องบินเนี่ยก็ยังไม่มากเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ลูกสูบกับใบพัดเนี่ยจะทำความเร็วได้ เต็มที่ก็ไม่เกิน600กิโลเมตรต่อชั่วโมงและนักบินก็ยังสามารถจะเปิดฝาโดดออกมาได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กลไกในการ เปิดฝาเนี่ยหมายความว่ากลไกที่จะระเบิดฝาให้กระเด้งกระดอนกระเด็นทิ้งไปเนี่ยมันยังพัฒนาได้ยังไม่เต็มที่ อีกอย่างนึงก็คือตัวเครื่องยนต์จรวดเนี่ยยังไม่เสถียรยังไม่ปลอดภัยพอที่จะเอามาใส่ไว้ในใต้ที่นั่งของนักบินให้มันยิงตัวเขาออกไปจนกระทั่งถึงความสูงที่พอจะเปิดร่มได้และประการสำคัญคือว่าน้ำหนักของระบบเนี่ยฮะมันเยอะมันประมาณ50กิโลกรัมถึง60กิโลกรัมซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับเครื่องบินขับไล่ที่ใช้ เครื่องยนต์ลูกสูบในสมัยนั้นนะครับ ถ้าหากว่าบรรทุกอาวุธทั้งหมดแล้ว รวมน้ำมันด้วยแล้วจะถ่ายอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ยมันทำให้เครื่องบินเนี่ยหนักขึ้นพอหนักขึ้นแล้วมันก็จะทำให้อัตราไต่มันลดลงเปลืองน้ำมันมากขึ้นก็ ถ้าหากว่าในระหว่างเกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนักบินยังเปิดฝาและกระโดดอยู่ได้และปลอดภัยเนี่ยก็ใช้ไปก่อน แต่ว่าพอหลังจากโลกเนี่ยเข้าสู่ยุคของเครื่องบินเจ็ตเนี่ยคือประมาณปี 1940 ปลายๆอาจจะเป็น 47 48 เนี่ย ช่วงนั้นจำเป็นแล้วที่จะต้องใช้เก้าอี้ดีดตัวเพราะว่าลมที่แรงมากถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้นักบินเนี่ยเปิดฝาด้วยมือแล้วก็กระโดดมาได้มันจะทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่ กระดูกหักไปถึงคอหักหรือไม่ก็ถูกพัดไปกระแทกกับแผนหางของเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะครับ เครื่อง เก้าอี้ดีดตัวเนี่ยของ มาร์ตินเบเกอร์เนี่ยก็ใช้อยู่ใน หลายแบบของเครื่องบินในปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องบินที่ใช้ เก้าอี้ดีดตัวของมาร์ตินเบเกอร์ในกองทัพไทยด้วยนะครับเช่น jas 39 gripen นะ F5 Tigris เนี่ยนี่ก็ใช้เก้าอี้ ของมาร์ตินเบเกอร์ส่วน F16 นั่นนะใช้ของ Collins Aerospace ซึ่งผมจะกล่าวในต่อไปนี้นะครับ เครื่องบินของ F16 เนี่ยคือของ เดิมเนี่ยเป็นของ General Dynamics แต่แล้วพอ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนผู้ผลิตเนี่ยไปเป็นLockheed Martin อันเนี้ย บริษัท Collins Aerospace เนี่ยได้จดทะเบียนตั้งบริษัทโดยใช้ชื่อนี้นะฮะในปี 2018 แล้ว F16 เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี 1977 เนี่ยแล้วมันเอาเก้าอี้ที่ไหนใช้ใช่ไหมครับมันก็คือใช้จากต้นตระกูลของCollins Aerospace แหละซึ่งสมัยนั้นน่ะมีตั้งแต่ Weber Aircraft มี McDonnell มีUTD Aerospace System ทั้งหมดเนี่ยก็คือบริษัทที่ ทำเก้าอี้ดีดตัวให้กับ F16 มาตลอดจนกระทั่งในปี 2018 เนี่ย บริษัท Collins Aerospace เนี่ยก็จดทะเบียนขึ้นแล้วก็สร้างเก้าอี้ดีดตัวให้กับ F16 นะครับ บริษัท Collins Aerospace นอกจากจะสร้าง เก้าอี้ดีดตัวให้กับ F16 แล้วเนี่ยเขายังสร้าง ของชนิดนี้ให้กับเครื่องบินโจมตีอย่าง A-10 Thunderbolt นะครับ Thunderbolt 2 F-15 Eagle F-22 นะครับ แล้วก็ T-50 นะฮะแล้วก็อย่างที่พูดไปก็คือตัว jas 39 Gripen ของเรา ความแตกต่าง ระหว่าง มาร์ตินเบเกอร์กับ Collins Aerospace เนี่ย คือมันแตกต่างตรงที่มีวิธีการจุดระเบิดต่างกันนั่นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามุมองศาครับมุมองศาในการเอนของตัวเก้าอี้เนี่ยถ้าเป็น Collins Aerospace ของ F16 เนี่ยมันจะเอียงประมาณ30องศาแต่ว่าถ้าเป็น ของ ล็อก มาร์ตินเบเกอร์เนี่ยมันจะเอียงอยู่ที่ 17 องศา ก็เอียงไม่มากอะมันก็อยู่ที่การออกแบบไงว่าจะให้เป็นเครื่องบินที่ต้องรับแรง G มากไหมคือถ้าเอาแค่เป็นแพลตฟอร์มอย่างเดียวไม่คิดว่าจะต้องไป เน้นเรื่องการ dogfight เนี่ยมันก็ไม่ต้องเอียงมาก ส่วนF16 เนี่ยก็เอียง 30 องศาทำไมต้องเอียงขนาดนั้น เพราะว่าของเราเนี่ยมัน ต้องพบกับแรง G อย่างมากเนื่องจากเป็นเครื่องบิน dogfight เนี่ยในการที่จะ เข้าไปทำยุทธเวหาเนี่ย นักบินเนี่ยจะต้องเผชิญกับแรง G มากและบ่อยเพราะฉะนั้นการป้องกันไว้นั่นก็คือการให้ เก้าอี้เนี่ยเอนหลังไปสัก 30 องศา ซึ่งอันเนี้ยจะสามารถลดแรงกระทำของแรง G ต่อร่างกายได้ประมาณ 30% เอาล่ะ คราวนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันแตกต่างกัน คราวนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งนะครับว่าเมื่อนักบินเนี่ยดึง กระเดื่องที่หว่างขาเขาขึ้นมาเนี่ยแล้วถูก ระเบิดที่อยู่ใต้ที่นั่งเนี่ยจุดยิงตัวเขาขึ้นไป ถึงประมาณ 100 เมตรก่อนที่จะเปิดร่มเนี่ย ตรงนั้นน่ะนักบินจะต้องพบกับแรง G เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 12G ถึง 20G เป็นเวลานาน 0.3 วินาทีครับ ซึ่งเหมือนกับกระตุกนิดเดียวแต่ว่าถือว่ารุนแรงมาก ถ้าหากว่า ไม่เตรียมพร้อมหรือว่าไม่ได้ฝึกมาก่อนเนี่ยอันนี้จะอันตรายคือมันอาจจะมีอันตรายต่อข้อต่อหรือกระดูกทำให้เป็น กระดูกหักหรือว่า คอหักอะไรก็ได้ถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกมาก่อนกับการใช้เก้าอี้นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้เนี่ยไม่ได้เป็นการรับประกัน ว่าจะต้องปลอดภัย 100% นะครับเพียงแต่ว่าผ่อนหนักเป็นเบาเท่านั้นเองหมายความว่ารอดตายแต่ว่าอาจจะเจ็บบ้างไม่มากก็น้อย อันเนี้ย เครื่องบินที่ผมได้ เล่าไปแล้วเนี่ยว่าใช้เก้าอี้ของบริษัทไหนบ้างเนี่ยเรามาทวนกันทีนะครับ ของเราเนี่ย F5 Tigris เนี่ยใช้ของ Martin Baker Mark 26 นะครับเป็นแบบ Zero Zero หมายความว่าเครื่องบินจอดเฉยๆยิงตัวนักบินได้ ฝา canopy กระเด้งเปิดก่อนแล้วนักบินก็จะพุ่งขึ้นไปไปเปิดร่ม อันนี้คือ F5 นะครับใช้ Martin Baker ต่อมาก็คือ F16 เนี่ยเราใช้ SS2 ของ Collins Aerospace นะครับก็เป็น Zero Zero เหมือนกัน ส่วนjas39 gripen เนี่ยก็ใช้ Mark 26 นะของ Martin Baker แล้วอะไรที่ใช้นอกจากนี้หมายความว่านอกจากกองทัพใช่ไหมนอกจากกองทัพก็คือตัว F22 เนี่ยก็ใช้ เก้าอี้ของ SS2 ครับ ส่วน F35 เนี่ยใช้ Martin Baker นะครับ A10 นี่ก็ใช้ SS2 เหมือนกัน SS2 ไม่ว่าจะเป็นSS2 หรือว่าเก้าอี้ของ Martin Baker ซึ่งมีชื่อว่า NESS2 เหมือนกันเนี่ย เอาละผมจะเล่าถึง ชื่อจริงนิดนึงคือ SS2 นะมันจะ Advanced Concept Ejection Seat นะครับ ส่วน NACES2 นี่คือNaval Crew Common Ejection Seat ของอันนี้เป็นของมาร์ตินเบเกอร์ ไม่ว่าจะเป็น NACES2 หรือ SS2 เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีราคาค่างวดอยู่ที่ประมาณระบบละ 15-20 ล้านบาท และใช้ครั้งเดียวทิ้ง เมื่อใดที่นักบินตัดสินใจจะใช้เก้าอี้ดีดตัว นั่นหมายความว่าเครื่องบินราคา 2,000 ล้านของเขานั้นจะหมดสภาพในทันที ตัวเขารอดครับ แต่ทุกอย่างที่เคยใช้อยู่เนี่ยมันก็จะเหลือเป็นอดีตไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เรียกว่าราคาแพงแต่ว่าปลอดภัยสูงด้วย แต่นักบินไม่อยากใช้เลย นั่นก็คือเก้าอี้ดีดตัวครับ